สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว sinaporn Mungtobua ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาแนะนำและสาธิตการใช้ลู่วิ่งอย่างปลอดภัยและถูกวิธีค่ะ ตามไปดูกันเลย ต่อไปนะคะ จะมาแนะนำปุ่มเมนู 6 ปุ่มหลักๆค่ะ ในการใช้เครื่องเล่นค่ะ ปุ่มแรกนะคะจะเป็นปุ่มสตาร์ทค่ะ ปุ่มที่ 2 ที่ 3 นะคะ จะเป็นปุ่มเพิ่มระดับความสูงและความต่ำค่ะ ปุ่มที่ 4 ที่ 5 นะคะ จะเป็นเพิ่มความเร็วลดความเร็วค่ะ ปุ่มที่ 6 นะคะ จะเป็นปุ่มหยุด stop ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาเสียบปลั๊กนะคะ เพื่อใช้งานค่ะ แล้วก็เปิดสวิตช์ตัวนี้นะคะ เอามาดูค่ะ ต่อไปนะคะเราจะสาธิตวิธีการใช้เครื่องเล่นลู่วิ่งนะคะ ในการใช้เครื่องเล่นนะคะ จะมีกุญแจ safety key ค่ะ เอาไว้สำหรับป้องกันความปลอดภัยค่ะ แล้วก็อันนี้ใช้หนีบเสื้อไว้นะคะ เพื่อไว้ใช้หยุดเวลาเรามีเหตุฉุกเฉินนะคะ
ปรับความเร็วได้ที่ปุ่มเลย
อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะใช้ลู่วิ่งนะคะ เราต้องยืนอยู่ระหว่างสายพานนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะเริ่มกดปุ่มสตาร์ทค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเพิ่มระดับความเร็วค่ะ เราจะเพิ่มไปสัก1 ถึง 2นะคะ เป็นการวอร์มก่อนค่ะ แล้วก็เราจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ ตามความต้องการของเรานะคะ เราสามารถเพิ่มได้ไวกว่านี้อีกนะคะ ถ้าเราชำนาญการแล้ว คอนะคะ เราก็เริ่มลดระดับลงค่ะ ลดให้เหลือน้อยที่สุดนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราค่ะ ตอนนี้เราก็เหลือน้อยที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็มายืนอยู่ระหว่างสายพานค่ะ แล้วก็กดหยุด stop ค่ะ แค่นี้ค่ะทุกคน เราก็สามารถใช้งานลู่วิ่งได้อย่างปลอดภัยแล้วค่ะ ก็นี่เป็นวิธีการสาธิตวิธีการใช้ลู่วิ่งอย่างถูกวิธีและปลอดภัยนะคะ ทุกคนสามารถนำไปปฏิบัติตามได้ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ